ทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องเตียงทองเช่นเคยเช่นเดิม มื้อนี้เตียงทองสิพาทุกคนไปหาเห็ด หาเห็ดกันเนาะ เขาว่าได้ยินข่าวว่าเห็ดออก จักสิได้จักดอกมื้อนี้ นี่สิเข้าป่าต่อหน้าทุกคน ตอนนี้ฮอดป่าเห็ดแล้ว ไปทุกคนไป ลุยกันเลยไป ไปหาเห็ด โอ้ สิได้จักดอกเนาะเห็ดเนาะทุกคน ไป ไปกับบ่าวเตียนคนหล่อคือเก่า <laughs> เข้าป่าแล้วบัดนี้ทุกคนเอ้ย โอ้ สิได้หา ได้ยินข่าวว่าเห็ดละโงก เห็ดแดง หลายๆ เห็ดอยู่ออกเนาะ จักสิได้บ่ได้ทุกคนเอ้ย บ่ฮู้คือกันแหละ ไป ได้บ่เตี้ย กะปอม เสียกะปอม มันกินยัง ใช่ โอ้ กะปอม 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 นี่ทุกคน กะปอม แต่บ่ได้เอาเด้อ เห็นบ่ นี่ กะปอม นี่คือกะปอมนะครับ ไป เลาะเห็ดก่อน จักสิเอามา บ่ฮู้เลยเห็ดละโงก ไป เบิ่งกัน มันได้ก็เอา ไปเบิ่งสวนนำทุกคน สวนมันน้องสาว สิได้บ่เห็ดเนาะ มีแต่เห็ดเบื่อเฮ้ย เบิดเห็ดเบื่อนี่ ฮะ ถืกแล้ว มันไปตามตรงนี้แหละ ถืกบ่ถืกกะแบ่งกันแล้วเด้ สิได้บ่เนาะเห็ดเนาะ เห็ดละโงก เห็ดละโงก
ຮັງກໍໃຫຍ່.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີເຫັດທຸກຄົນ ເລາະເບິ່ງເຫັດບໍ່ມີ. ດິນບ່າວຕຽງທອງເອງເດີນີ້ ນີ້ ມັນດິນຜູ້ອື່ນນະນີ້ ກວ້າງເຕີບດິນ ແຕ່ວ່າຍັງວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ອ້ອມກຳແພງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມັນກະ ຜູ້ນັ້ນກໍເຂົ້າມາ ຜູ້ນີ້ກໍເຂົ້າມາຫານຳກັນນັ້ນແຫຼະ ຢູ່ນຳກິນນຳກັນ. ເຂົາເຮັດຫຍັງນະເຮີ້ຍ? ຮະ ເບິ່ງດູ ເຫັດລົງ ເຫັດປົງບໍ່? ປົງໄຂ່ບໍ່? ໃຊ່ວ່າຂາເພັກປູກຖົ່ວ ເຂົ້າໄປນັ້ນເນາະ. ເຫັດກໍບໍ່ມີທຸກຄົນ ບໍ່ມີເຫັດ. ມັນບໍ່ຄືຍາມເຫັດດິນອອກ ໄອ້ເຫັດດິນນະ ບໍ່ອຶດດອກ. ອັນນີ້ມັນເຫັດລະໂງກເນາະ ມັນກໍຫາຍາກເຕີບແລ້ວ ເພື່ອຊິໄດ້ດອກໜຶ່ງກໍພໍແຮງ. <laughs> ເລາະໄປເລື້ອຍໆ ເລາະປ່າມື້ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ມີແຕ່ປ່າ. ເລາະເບິ່ງເຫັດກ່ອນເນາະ ດຽວຈະເຂົ້າໄປ. ນີ້ປາຕິວນີ້ຄັກອີ່ຫຼີນີ້ ມັນໃຫຍ່ນີ້ຫ້ວຍ ໄດ້ເງິນຍ້ອນອັນນີ້ກໍໄດ້. ເຫື່ອແຕກ ເຫື່ອແຕນ. ປູ້ ປ່າລຶກ ເບິ່ງທຸກຄົນ ປ່າ ປ່າລຶກໆ. ທຸກຄົນ ຊິເວົ້າເລື່ອງໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ກີ້ມັນມີໂຄດ ເຂົາເອີ້ນວ່າໂຄດ ມັນແມ່ນຫຍັງເດ້ທຸກຄົນ? ໂຄດນີ້ຄືວ່າຄົນ ສະໄໝຍ້ອນອະດີດມາຫຼາຍປີເນາະ ກໍເພິ່ນກໍເຂົາໃສ່ຮ້າຍປ້າຍສີເພິ່ນ ວ່າເພິ່ນນະບໍ່ດີ ເປັນປອບ ເຂົາກໍເລີຍວາງແຜນວ່າສັງຫານເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ. ຫຼາຍປີແລ້ວ ແຕ່ຍັງຕຽງທອງຍັງບໍ່ໄດ້ເກີດພຸ້ນແຫຼະ ເຂົາກໍເລີຍໄປສັງຫານຢູ່ນີ້ເນາະ. ນີ້ໆໆ ໝ່ອງນີ້ ເພິ່ນກໍເລີຍປົກປັກຮັກສາຢູ່ນີ້ ເປັນ อยู่นี่ ดินเตียงทองนี้ แต่คนบ่แม่นคนบ้านเตียงทองเนาะ คนมาจักมาแต่ไส ได้ยินข่าวล่ำลือมา นี่แหละ ฮ่องตัวนี้ ห้วยตัวนี้แหละ แม่นบ่ นี่ เห็นบ่ทุกคน นี่แหละ โคตรสองพ่อลูก อยู่นี่ ตะกี้เตียงทองยังน้อยๆ เห็นแต่แข้ว ซากเพิ่นน่ะนะ ร่างเพิ่น ดวงวิญญาณเพิ่นก็คือบ่ได้ผุดได้เกิดดอก เพราะว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดบุญกุศลไปให้ บ่มีญาติพี่น้อง นี่กะเฮ็ด ก็มีแต่เฮาแหละเฮ็ด เฮ็ดให้อยู่ หยาดน้ำให้อยู่ นี่โชคเป็นเหวนี่ โอ้ย ตะกี้อยู่บ่ได้ผู้เดียวนะ โอ้ย หลอกแล้วแหละ เดี๋ยวนี้ไคแน่ มันก็แปนแน่ ที่เพิ่นก็ไปหยอก เพิ่นฮ้ายเลยเพิ่น หลอกเฮาเลย เฮือ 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 พุ้นละ ทืบดินใส่เลย เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว เพิ่นก็น่าจะไปผุดไปเกิดแล้วว่า ก็บ่ฮู้คือกันแหละ เฮาก็ได้ นี่ ทุกคน พุ้น อันนี้คือประวัติดินดอนตอนหญ้าที่ไปที่มาของเตียงทองนี้ บางทีเพิ่นก็บอกโชคบอกลาภคือกันเด้ น้องก็ถืกอยู่ช่วงนั้น ไปเฮ็ดสวนมันอยู่นี่เด้ นี่ นี่สวนมันเห็นบ่ โอ้ นี่ เพิ่นมาเฮ็ดสวนมันก็ถืก น้องเขยกับน้องสาว ถืกบ่หลาย เขาซื้อบ่หลายเนาะ ผู้ละ 2,000 ผู้ละ 5,000 ก็ถืก ถ้าแม่นว่าคนมักซื้อเลขนำบ่า ทุ่มใส่ผู้ละ 5 ล้านนี่ ห้วย แต่ว่าเฮ็ดจั่งใด บุญบ่ฮอดจอดบ่ถึงเขา นี่คือดินโคตรเด้อทุกคนเด้อ บ่แม่นว่าดิน เขาบางคนสงสัยว่าดินโคตรคืออีหยัง มันบ่แม่น โคตรคือคนตายอยู่นี่ ว่าง่ายๆซะ ตายอยู่นี่ นี่คือสวนมัน สวนมันน้องสาว บ่แม่นสวนมันเฮาเด้อ เฮาบ่มีสวนมันดอก เฮาคนหาเลาะถ่ายคลิป เอา คลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เตียงทอง อันใดก็ได้เด้อทุกคนเด้อ จวดจาด